สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกร ประจำครึ่งเดือนหลังนะคะ เป็นคลิปพิเศษเนาะ ให้กับ ลูกดวงนะคะ ในทุกๆธาตุนะดินน้ำลมไฟนะคะ คลิปนี้เป็นของชาวธาตุดินนะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ พิเศษดวงความรักนะคะในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 นะคะ กรกฎาคม 2568 นะคะ ชาวธาตุดินค่ะ ได้แก่ชาว พฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ EP นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline เนาะหรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนาะจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรและยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุดินเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู อดีตก่อนนะ พลังงานในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่4ถ้วยนะคะ ไพ่7ถ้วยค่ะ Tower นะคะ และเป็นไพ่2ไม้เท้า ถ้าหากว่ามีเสียงรบกวนเสียงดังๆนะคะ ขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่า ในบ้านทำอะไรไม่รู้นะคะ เสียงดังมากนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยเนาะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีชาวธาตุไฟด้วยเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ในอดีตที่ผ่านมานะคะ พลังงานจากในอดีตที่ผ่านมา ไม่มองว่าชาวธาตุดินเองเนี่ย อาจจะมีปัญหาสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ปัญหาที่ขึ้นมานะคะ ที่คุณได้เคยพบเจอหนึ่งก็คือ เป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่เป็นรักทางไกลนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จับต้องไม่ได้นะเป็นความสัมพันธ์ที่มีแต่คำพูด มีแต่จินตนาการนะคะ แต่ว่าไม่แสดงออก ไม่ ไม่เห็นเป็นเขาเรียกว่าไม่เห็นเป็นนามธรรมรูปธรรมนึกออกปะมีแต่แบบจินตนาการนะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะเจอกันเดี๋ยวจะทำโน่นเดี๋ยวจะทำนี่เดี๋ยวจะนั่นเดี๋ยวจะนี่แต่ว่าทุกอย่างมันเป็นเพียงแค่ลมปากประมาณนี้ก็ได้นะคะ2นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่รากฐานไม่มั่นคง นะ ความสัมพันธ์มันโคลงเคลงความสัมพันธ์มันผุพังตั้งแต่แรกนะคะต่างคนต่าง เจ็บช้ำต่างคนต่างติดลบพอมาเจอกันรากฐานความสัมพันธ์มันไม่มั่นคง พัฒนาความสัมพันธ์ไปมันไม่ได้นะคะสิ่งที่เราต้องการเขาให้เราไม่ได้หรือสิ่งที่เขาต้องการเราก็ไม่สามารถให้เขาได้อย่าง 100% เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า พลังงานพิเศษนะคะในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่10เหรียญค่ะ ไพ่5เหรียญ8เหรียญนะคะ และเป็นไพ่ คิงถือเหรียญธาตุดินนะคะพลังงานโดยรวมพลังงานพิเศษโดยรวมในช่วงเดือนในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมนะคะไม่รู้สึกว่าธาตุดินเองอ่ะบางคนก็เลือกที่จะอยู่เงียบๆอยู่กับตัวเองนะคะ เหมือนกับขอเวลาปลีกตัวสักระยะหนึ่ง เพราะว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ในตอนนี้คุณไม่ไหวคุณไม่ไหวที่จะรับคุณไม่ไหวที่จะแก้ปัญหาคุณไม่ไหวที่จะลุกขึ้นเดินต่อคุณเหมือนกับเหนื่อยมากๆแล้วขอช่วงเวลาพักหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะมีนะคะอาจจะมีคนมาตามตื้อคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นพลังงานที่เคยมีปัญหากันอยู่ นะคะ มีการทะเลาะกันมีการงอนกันตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมก็มีโอกาสที่จะมีเข้ามาตามตื้อตามง้ออยู่เหมือนกันนะคะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าใน part ของความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครนะคะอยู่ในสถานะไหนขอให้มีคนที่คิดถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุดินก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันค่ะ ไพ่6เหรียญนะคะ ไพ่ควีนถือดาบ ขอโทษค่ะ เป็นควีนถือไม้เท้านะคะ เป็นเมจิเชียนค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วย ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คนคนนั้นนะคะ ที่คุณคิดถึงเนาะ คุณคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับเขา ตามหน้าไพ่มารู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากตัดขาดเขาเลยทีเดียวหรอก นะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้ณปัจจุบันเนี้ยมันเหมือนว่าถ้าจะคุยอ่ะขอมีคนกลางเข้ามาได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย คุณยังไม่พร้อมที่จะคุยกับเขาแบบ2ต่อ2อ่ะ อาจจะเป็นปัญหาต่างๆที่มีเข้ามาตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้คุณและเขาต้องผิดใจกันหรือมีปัญหาเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ มันเหมือนกับว่า คุย2คนแล้ว มันอาจจะแย่ก็ได้ นะคะ ทุกครั้งที่คุณเจอเขา ทุกครั้งที่คุณจะคุยกับเขา คุณอยากให้มี พยานรู้เห็น <laughs> อยากให้มีแบบใครสักคนหนึ่งที่แบบคุณและเขาไว้ใจอ่ะ อาจจะแบบให้มาช่วยไกล่เกลี่ย นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ ถ้าคุยกัน2คนน่ะ ต่างคนต่างอารมณ์ร้อน หรือต่างคนต่างยึดถือตรรกะแล้วก็เหตุผลของตัวเองอ่ะ คุณรู้สึกว่ามันไม่จบ นะคะ เอาจริงๆแล้วคุณก็อยากคุย แต่แค่ว่าไม่อยากคุย2คนเท่านั้นเองนะคะ ไม่อยากคุยด้วยกัน2คนน่ะ มันต้องมีตัวกลางอะไรอย่างเงี้ย จะทำให้บรรยากาศมันโอเคมากขึ้นในการพูดคุย ในการปรึกษา ในการแก้ไขปัญหานั้นๆ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคนคนนั้นค่ะ คนที่ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคิดถึงนะคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณมาดูกันค่ะ ไพ่4เหรียญนะคะ ไพ่10ดาบค่ะ ไพ่1ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ เดอะสตาร์ค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีธาตุลมด้วย มิถุนตุลกุมนะ แล้วก็มีชาววันพุธด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ คิดถึงใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ เขาคนนี้คิดแล้วรู้สึกอย่างไร ไม่มองว่าตัวเขาเองต้องการโอกาส อยากได้โอกาสนะ ในการปรับปรุงแก้ไขในความสัมพันธ์นะคะ เขามองว่า เขาไม่สามารถที่จะจบความสัมพันธ์นี้ได้ เขาอ่อนแอเกินไปที่จะไม่มีคุณอยู่ในชีวิตอะไรประมาณนี้ เขายังอยากที่จะกอดเก็บความสัมพันธ์นี้ ยังอยากที่จะได้โอกาสนะคะ จากคุณ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตเนาะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ ไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ Empress นะคะ และเป็นไพ่ The Sun ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่มองว่าความสัมพันธ์นี้ยังได้อยู่ต่อยังได้ไปต่อนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่ามันอาจจะมีโอกาสที่จะได้พูดคุยสื่อสารแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นอ่ะประมาณนี้นะคะซึ่งมันเป็นแนวโน้มที่ดีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรขอคำแนะนำค่ะ ไพ่ The Fool นะคะ High Priestess ค่ะ9เหรียญและเป็นไพ่ Judgment ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะในส่วนของคำแนะนำไพ่บอกว่า อิสระ ความสบายใจ มีอะไรให้พูดตรงไปตรงมาไม่ปิดบังไม่คิดเองไม่คิดไปเองนะคะแล้วก็ไพ่บอกว่าสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์ต่อความคิดคำพูดและการกระทำของตัวเองและคนชาวสองที่มาส่องด้วยนะคะดูคำแนะนำด้วยเนาะว่า ไพ่บอกว่าไม่ปิดบังไม่ซ่อนเร้นไม่มีลับลมคมใน นะคะทุกอย่างมันถ้าบริสุทธิ์ใจด้วยกันทั้งคู่นะคะตั้งใจที่จะเปิดเผยโดยไม่ปิดบัง ใช้เหตุและผลมากกว่าอารมณ์ความสัมพันธ์นี้ได้ไปต่อแน่นอนนะคะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ